สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับวิธีการผ่านนะครับอัศวินแห่งความตายนะครับผม chapter ที่ 42-2 นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ มันจะเป็น quest หลักนะครับผมบทที่ 42 นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ของรางวัลที่ได้ก็จะคืออันนี้นะครับ นี่นะครับใบสุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ ช้าเวลานะครับซากโบราณนะครับก็คือ 42-2 ครับ เพราะว่ามีหลายคนติดอยู่ตรงนี้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมยังไงก็ผมลงให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมส่วนใครมีแนวทางอยู่แล้วก็ไม่ต้องดูนะครับง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับต้องขอเท้าความก่อนนะครับผมอ่ะ เปิดขึ้นมาครับ stop นะครับเนี่ยที่เห็นนะครับว่ามันมีลูกน้องเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับบอสตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นบอสเดี่ยวครับแต่เมื่อเราโจมตีไปเรื่อยๆนะครับอัศวินแห่งความตายเนี่ยมันจะมีลูกน้องเกิดมาทั้งหมด2ชุดนะครับชุดแรกเนี่ยผมตอนที่ผมตีเนี่ยอาจแต่ละคนอาจจะเกิดไม่เท่ากันนะแต่ตอนที่ผมตีอ่ะแค่หมดหลอดแรกอ่ะมันก็ออกมาแล้วนะครับผม1ชุดแล้วก็พอตีไปเรื่อยๆจนมันเหลือประมาณสัก2ชุด3ชุดอ่ะมันจะมีลูกน้องออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับผมดังนั้นจำเอาไว้ว่ารอลูกน้องออกมาครบ2ชุดแล้วทำการ reset บอส1ครั้งครับแล้วเราก็ไล่ตีลูกน้องให้ตายให้หมดก่อน นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไหวโดยที่มีลูกน้องมาตีคุณด้วยเนี่ยนะครับคุณก็ตีไปได้เลยนะครับผมแล้วดู loop วิ่งเอาว่าผมมาวิ่งโจมตีแบบไหนนะครับทำยังไงมันถึงจะผ่านมานะครับเพราะว่าพลังป้องกันเนี่ย นะตอนที่ลงเนี่ยมีอยู่291นะครับผมแล้วก็พลังพื้นฐาน damage พื้นฐานจะอยู่ที่183แล้วก็ความแม่นยำจะอยู่ที่303บอกเลยว่าว้าวรัวๆเลยนะครับผมบอกเลยว่ามิดแบบมิดกระจายเลยนะครับพอลูกน้องออกครบ2ชุดได้ทำการ reset บอสนะครับแล้วก็ดึงลูกน้องเนี่ยมาฆ่าให้หมดครับ หรือว่าจะเหลือ2ตัวสุดท้ายไกลๆเอาไว้ก็ได้เพราะว่ามันไม่ถึงเราแล้วมันจะไม่วิ่งเข้ามาตีเรานะครับเอาง่ายๆว่าคุณจะใช้พื้นที่ตรงไหนเล่นตรงไหนอ่ะก็คุณก็ลองกะเกณฑ์เอาแต่ในกรณีอันนี้เนี่ยของผมเนี่ยผมกะแล้วนะครับว่าผมอ่ะจะต้องเล่นช่วงไหนผมจะเดินอยู่บนโขดหินนะครับแล้วก็ลากบอสเดินไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ทำการฆ่าบอสนะครับผมดังนั้นจำเอาไว้เลยง่ายๆครับ loop การลงก็คือลงนะครับตีม้าไปเรื่อยๆให้บอสให้ลูกน้องเนี่ยมันออกมาครบ2ชุดเนี่ยมันโอกแล้วนะครับให้ลูกน้องออกมาครบ2ชุดแล้วเราทำการฆ่าลูกน้องให้หมดก่อน นะครับแล้วค่อยทำการเริ่มตีบอสใหม่นะครับจะเป็นการผ่านบอสที่เร็วมากนะครับแป๊บเดียวก็เร็วเร็วเลยผมบอกเลยว่าเร็วแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมมัวไปห่วงว่า เราต้องตีบอสไปด้วยแล้วก็ดึงลูกน้องไปด้วยดังนั้นเนี่ยเลยเสียเวลาไปเยอะเลยนะครับดังนั้นง่ายๆเลยครับลูกน้องออกครบ2ชุดเมื่อไหร่นะครับให้คุณทำการรีบอสพอรีบอสเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็ทำการฆ่าลูกน้องให้หมดนะครับแล้วก็เริ่มตีได้เลยนะครับผมสำหรับในตัวบอสนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมตีนะครับนี่เลยนะครับพอผมเคลียร์ลูกน้องหมดแล้วเห็นไหมดูเดี๋ยวมันจะเหลือแค่2ตัวสุดท้าย ก็จะเหลือไว้แค่นั้นแหละแล้วผมก็ตีบอสต่อไปครับเนี่ย ดูการเดินนะครับเดินมาตีบอสของผมเนี่ยผมก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากมากมาย เดินไปเรื่อยครับผม วนไป ก็ตีวนมา แล้วก็แม่นนะถามว่ามันเพียงพอไหมผมบอกเลยว่าไม่เพียงพอนะ เพราะว่าขนาดว่าตอนนี้มัน rebalance มาแล้วนะ ผมตีบอสนี่ แบบ5 skill ยังบางทียังโดน2ที3ที บางครั้งนานๆทีจะมีแบบโดนทีเดียวก็มีนะ เนี่ยลองดูรถเนี่ยเห็นป่ะลองดูเลือดรถได้เลยเห็นป่ะ พอผมใส่ skill ครบหมดปุ๊บอะผมก็จะวิ่งถอยออกมาทันทีเลย นะครับแล้วก็จะวิ่งกลับไปจ่อที่เดิมนะครับรอให้บอสเข้าที่ก็เราถึงทำการตี ครับผมลองคำนวณคร่าวๆเอาอ่ะ ขวดยามันจะรีประมาณสัก 6-7 ขวดอ่ะแล้วเราก็วิ่งไปตีบอสนะครับพยายามอย่าให้มันนานกว่านี้นะถ้านานกว่านี้มันอาจจะ reset นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ตีไปเรื่อยครับ แล้วก็มีหลายคนถามว่ายาบอสอ่ะใช้ได้หรือเปล่าเท่าที่ผมลองอ่ะนะครับแล้วก็มีหลายคนลองกดดูแล้วอ่ะมันช่วยนะครับแต่ว่าเอาจริงๆไม่จำเป็นครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับผมแต่ว่ายาให้เราสามารถ craft เองได้อะพวกยาแบบ damage 2เท่ายา critical อะไรพวกนี้เรา craft เองได้นะครับแล้วก็ยาแบบโจมตี PVE ขวดม่วงใหญ่อะ ถ้าเกิดว่าคุณกดได้ก็กดครับเพราะว่ามันจะได้เร่งให้คุณแบบว่า ฆ่าในส่วนของบอสเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับหรือว่าไวขึ้น หรือว่าเราวิ่งดึงนะครับการปั๊มเลือดของคุณเนี่ย มันก็ทำให้เพียงพอ อย่าไปยืนใส่ รัวๆกับบอสมากเกินไปนะครับไม่งั้นน่ะเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับผม เนี่ยดูของผมเนี่ยผมยังต้องวิ่งอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม ก็วิ่งลากกลับ วิ่งลากไกลลากกลับครับผม ไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็2หลอดแล้ว โอเค ลูปการวิ่งก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็กอไปให้ดูแล้วกันนะครับตอนตายเนี่ยผมก็เดินตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับแล้วโลมันไปเรื่อยๆครับ เดินตีไปเรื่อยๆชิวๆไปเปื่อยๆ ว่าวใหญ่เลยว่าวใหญ่เลย ตอนแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมแบบหาลูปอยู่นานมากนะครับกว่าจะแบบทำการลากม้าได้ โอเคนะครับก็จบนะครับผมสำหรับ quest นี้นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ chapter ที่ 42-2 นะครับสำหรับวิธีการผ่านในอัศวินแห่งความตายเนี่ยผมก็ลองลงไว้ให้ดูแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ NgorCH Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ